สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำภารกิจล่าปูดำวันที่2นะครับ ก็มาหมายเดิมครับป่าโกงกางเล็กปลูกใหม่ นี่ครับ ป่าที่ผมจะเข้าไปฮะ พอสูงท่วมหัวหน่อยๆครับ แล้วรอป่านี้หมานครับ มีตัวแน่ เดี๋ยวตามมาลุ้นกับผมเลยดีกว่าครับว่าการล่าของผมวันนี้จะสำเร็จแค่ไหนจะได้ปูกี่ตัว ไปกันเลยครับ พร้อมลุย นี่นะครับ รูแรกของวันนี้ ผมว่ารูนี้ไซส์จัมโบ้แน่นอนครับ นี่ครับ ลากทางยาวไปนู่นเลย แถมกลับมาด้านหลังทางด้านผมอีกหนึ่งทางครับสองทาง ครับเดี๋ยวจะเขี่ยดู ฟังเสียงกล้องกังวานครับ ไซส์ใหญ่หรือว่า ไซส์สวยนะครับ อยู่ไม่ลึกนะ เขี่ยออกหรือเปล่า หนีบครับหนีบคอครับ หนีบคออยู่นะฮะ ได้เฮครับงานนี้ เดี๋ยวต้องเปิดรูสักหน่อย เพื่อจะล้วงให้ถึงตัวมันไปเลย ตามมาช่วยผมลุ้นเลยดีกว่าครับ วันรูนี้ มันจะต่อสู้กับผมขนาดไหน ผมจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า รอลุ้นได้เลยครับรูนี้หมานแน่ โคตรยากเลยครับคุณผู้ชม มันสู้มือเหลือเกิน อุ้ย โอ้ยถึงโตครับ ถึงตัวแต่เอาไม่ออก ใช้ถุงมือข้าง มือขวาไม่ถนัดนะฮะ โอ้ ประเดิมตัวแรกอะ เอายากน่าดูเลย ไม่เกินความพยายามของมนุษย์นะฮะ ใส่ถุงมือแล้วก็เหมือนเดิมอะ โอ้โห โอ้ขวางเลนนะครับอันนี้ โอ้ย เยี่ยมตัวครับ โอ้ย เกือบกลับมิดตัวแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับ โอ้ยจับตัวได้แล้ว โอ้ เคืองครับตัวนี้เคือง โอ้ยต้องสองมือ นิ้วกล้าไม่รู้ โอ้ โห ความพยายามของมนุษย์นะฮะ โอ้ย ดูซิปูดำแท้หรือเปล่า ไว้ งามไส้ฮะอันนี้ โอ้หายใจโว่ เราอยู่ อ๋อ ปูม่วงฮะตัวแรก โอเคครับ ผ่านอย่างทุลักทุเลครับ ร่องรอยรูนี้ลากทางไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ นี่ครับเข้ามายิงตรงมายังลากนี่ครับ นี่ครับรอยกัดยังใหม่อยู่เลย ผมเจาะดักหน้าไป2เจาะแล้วครับ เพื่อเช็คดูว่ามีตัวไหม รูวกไปวนมาครับวก หนีตามลากของกลางเนี่ย นี่ครับเพื่อความชัวร์ เช็คกดรูก่อน ดูนะฮะ รู้ว่าออกมาแล้วที่มีเสียงกองแกงกองแกงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเช็คก่อน อยู่ด้วยครับ ออกมาแล้วไงไม่รู้ ออกมาแล้วครับ โอ้อยู่ตรงกลางเลยเอาไงเนี่ย โอ้จับตัวได้แล้วครับ แม่ เมื่อกี้เขี่ยโดนตัวแล้วตัวไปไหน ตามมือมันเองอะ โอ้โห โอ้โห ติดลากตรงกลางอะ โอ้ไซสวยฮะ โอ้ดูตัว สองมืออะ มือเดียวไม่ได้การนะ จะพัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบหนีครับ โอ้ยท้องหลังไฟสวยครับ ลองล้างดูก่อน มันออกมาเร็วเหลือเกิน มีสองตัวหรือเปล่า มันจับกันไปอยู่ครับแน่นจัด นี่ครับ ไซส์นี้ มาตรฐานครับ เยี่ยมมากครับ นี่ครับคุณผู้ชม หลักฐานครับ ยิงตรงลากโกงกางครับ นู่นนะครับที่มันเจาะไว้นะครับ รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นรูเก่าครับแต่มาขยายรูใหม่ เพราะรากที่มันเคยกัดไว้เป็นแรเก่ามากนะฮะ เห็นผมเจาะดักหน้าไปสองเจาะนะครับ พอจะถึงตัว นี่นะครับ เจาะไว้ ห่างจากปากรูเดิมศอกกว่าประมาณนี้ประมาณศอกกว่านะฮะ เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูครับ 100% ครับเสียงนี้ โคตรลึกเลยฮะ แคบอยู่ข้างในฮะ รู้ออกปากรูอีกอะ จะเหมือนรูเมื่อกี้เปล่า เขี่ยไปเขี่ยมาออกปากรู ลองเช็คย้อนกลับดูก่อน ออกปากรูไหม ยังไม่ออกนะ อย่างลึกครับเขาบอก โอ้โห ลึกโคตรครับสุดมือ ลองขอเกี่ยวออกหน่อยก่อน โอ้โห เลนหนึบมากครับ กว่าจะได้แต่ละตัวดูเองครับ ภารกิจวันนี้ เจอแต่ของลึกๆครับ ผมเทใหม่ โอ้ย จับกล้ามนะหนึ่งกล้ามนะครับ มันไม่ออกครับคุณผู้ชม โอ้โห พยายามจับหาโคนกามมันก่อนนะ เราจะได้รู้ทิศทางมันหันหน้าทางไหน นี่ตัวมันหันหน้ามาทางผมนะ ออกมาหน่อยแล้วครับ 20% แล้ว ถึงครับ โอ้โห ได้นิดนะครับ โอ้ย เหงื่อเข้าตาครับดอกนี้ โอ้ไปไม่ได้ด้วย โอ้เสียงครับ เสียงทุกรู โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ โคตรแรงดีครับตัวนี้ มันเกินความสามารถของมนุษย์นะฮะ มาแล้ว ดูตัวครับโอ้ย ล้างน้ำก่อน โอ้ย โห ล้างยังไงสะอาดครับเนี่ย ล้างน้ำ ระวังนะครับ โอ้ โอ้ยนี่ครับตัวนี้ เอามันยากครับแต่ก็คุ้มนะครับ สุดยอดจริงๆครับตัวที่3นี่ ถือว่าประทับใจมากครับตัวนี้ โอ้ ภารกิจของผมวันนี้ช่างคุ้มค่าจริงๆครับ วันนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลนะฮะ โอ้ผ่านครับเดี๋ยวไปดูรูต่อไปดีฟ้า นี่ครับท่านผู้ชม รูนี้ ไม่แกะกล่องนะครับ นี่ครับผมจะรีวิวดูครับ โอ้รูมันฟ้างขนาดไหนครับโอ้โห ดูลากทางมาใหม่เลี่ยมนะครับไม่แกะกล่องขนาดนี้ ไม่มีตัวไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นานๆจะเจอรูจัมโบ้ขนาดนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า หนีบคอเลยครับ หนีบคอเลย จะเคลียร์ออกไหม ล้วงไปมือพังเปล่าเนี่ย ไม่ออกง่ายครับ ออก มีขอไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อยขอเลยครับ ดุจัดครับตัวนี้ แยงครับแยงครับ ไม่ปล่อยขอจะล้วงยังไงครับ ปล่อยสิครับ ปล่อยไหมปล่อยเหมือนจะออกมา มันจะออกมาครับ ตามขอ ออกเลยก็ดีครับจะได้เก็บรูไว้ไม่ต้องขุด ออกครับออกครับต้องดูตัวครับ ออกแล้วออก ดูตัวไปไหน นี่ขอมาเลยครับ โอ้ไซสวยครับ เห็นไหมครับโอ้ย ไม่ปล่อยกล้ามนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะเข้าผมไป โอ้ย ไปไหนละ ครับ ไม่จะเขี่ยออกไหม ออก หนีไปครับ โอ้ยปล่อยครับ ไม่อยากจะเจาะมันครับรูนี้มันสวยครับ พวกข้ามหลุดฮะ ต้องเจาะหน่อยครับ ได้ครับ เขี่ยไม่ออก ขอลาเจาะนิดนึง ได้ครับ เขี่ยไม่ออกมา เกือบถึงตัวครับ ตากล้องผมร้อนจะเป็นลมแล้วครับ หลังเที่ยงฮะ ทุ่มเทสุดๆลึกทุกรูครับวันนี้ อุ้ยจับตัวเลยครับ อุ้ย ลองมาอีกทีครับเมื่อกี้กับโดนหนีบครับ ชักมือแทบไม่ทัน ว่าไม้เขี่ยไม่ออกรูมันโค้งครับ นี่เลนเข้าไปปิดปากรูเลย รวบได้แล้วครับ รวบได้แล้วครับ มาแล้ว โอ้โห ออกมาแล้ว หงายท้องอีกแล้วนะครับ ท้องหลังนะครับ ใจสวย หลังมาโชว์ความสง่างามของกล้ามหน่อยครับ โอ้เยี่ยมครับตัวที่สี่ เจ๋งแป้งครับวันนี้ได้แต่ของแน่นของสวยครับ ไปครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมคงต้องพอแค่นี้นะครับ ไม่ไหวนะครับเหนื่อยมากดูสภาพตัวซะก่อนครับ เละไม่มีชิ้นดีนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ ได้ปูไซส์สวยๆมาทำภารกิจวันที่2วันนี้ก็โอเคครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไซส์สวยๆเลย น้ำก็จะหมดแล้วอยู่ต่อไม่ไหวอากาศมันร้อนครับ งั้นเรามาลากันด้วยภาพนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ